สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน และยินดีต้อนรับเข้าสู่ Podcast พัฒนาตัวเองอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามาพร้อมกับหัวข้อที่เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ต้องเผชิญหน้ากับการพูดในที่ประชุมเป็นประจำ นั่นก็คือ พูดอย่างไรให้ตัวเองดูดี ในสถานการณ์ที่เราจะต้องพูดในที่ประชุมทำไมการพูดในที่ประชุมให้ดูดีถึงสำคัญ หลายคนอาจจะมองว่าการพูดในที่ประชุมก็แค่การนำเสนอข้อมูล แต่จริงๆ แล้วมันคือโอกาสสำคัญที่เราจะได้แสดงศักยภาพ ความรู้ความสามารถ และสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเอง ลองคิดดูนะครับว่า หากเราพูดจาฉะฉาน มีเหตุมีผล น้ำเสียงน่าฟัง และบุคลิกภาพดี จะส่งผลให้คนฟังรู้สึกอย่างไร พวกเขาจะรับฟังสิ่งที่เราพูดอย่างตั้งใจ เชื่อมั่นในสิ่งที่เรานำเสนอ และมองว่าเราเป็นคนที่มีความสามารถ ข้อแรก เนื้อหาในการพูด การพูดให้ดูดีในที่ประชุมนั้น ประกอบไปด้วย 3 องค์ประกอบหลักๆ ที่เราต้องให้ความสำคัญ เนื้อหาคือหัวใจสำคัญของการพูด ก่อนอื่นเราต้องเตรียมข้อมูลให้แน่น ถูกต้อง แม่นยำ และตรงประเด็น ศึกษาข้อมูลให้เข้าใจอย่างลึกซึ้ง รู้ว่าอะไรคือจุดสำคัญที่เราต้องการสื่อสาร การจัดระเบียบเนื้อหาก็สำคัญ ควรมีโครงสร้างที่ชัดเจน เริ่มต้นด้วยบทนำที่น่าสนใจ บอกวัตถุประสงค์ของการพูด จากนั้นนำเสนอเนื้อหาหลักเป็นลำดับขั้นตอน และปิดท้ายด้วยบทสรุปที่กระชับและชัดเจน การมีเนื้อหาที่ดีจะช่วยให้เรามีความมั่นใจในการพูดมากขึ้น ข้อที่ 2 การนำเสนอ เมื่อมีเนื้อหาที่ดีแล้ว การนำเสนอที่มีประสิทธิภาพ จะช่วยเสริมให้การพูดของเราน่าสนใจและน่าติดตามมากขึ้น สิ่งสำคัญคือการใช้ภาษาที่ชัดเจน เข้าใจง่าย หลีกเลี่ยงคำศัพท์เฉพาะทางที่คนส่วนใหญ่อาจไม่เข้าใจ ใช้โทนเสียงที่เหมาะสม มีความหนักแน่นและน่าฟัง สื่อสารด้วยความกระตือรือร้น และที่สำคัญคือการสบตาผู้ฟังอย่างทั่วถึง เพื่อสร้างความรู้สึกเชื่อมโยง และแสดงความมั่นใจของเรา เข้ามาสู่บุคลิกภาพ บุคลิกภาพภายนอกก็มีส่วนสำคัญในการสร้างความประทับใจแรก การแต่งกายที่สุภาพเหมาะสมกับสถานการณ์ จะช่วยเสริมความน่าเชื่อถือของเรา นอกจากนี้ท่าทางในการยืน การเดิน การใช้มือประกอบการพูด ก็ควรเป็นธรรมชาติและดูดี รักษาความสงบและควบคุมอารมณ์ หากมีคำถามหรือข้อเสนอแนะที่ไม่เห็นด้วย ควรตอบด้วยความสุภาพและมีเหตุผล การแสดงออกถึงความมั่นใจและความเป็นมิตร จะช่วยให้ผู้ฟังรู้สึกสบายใจ และเปิดใจรับฟังสิ่งที่เราพูดมากขึ้น เทคนิคเพิ่มเติมเพื่อการพูดที่ดูดี นอกจาก 3 องค์ประกอบหลักแล้ว ยังมีเทคนิคเพิ่มเติมที่จะช่วยให้การพูดของเราดูดียิ่งขึ้นครับ ฝึกซ้อม การฝึกซ้อมพูดหลาย ๆ ครั้ง จะช่วยให้เราคุ้นเคยกับเนื้อหา จับจังหวะในการพูด และลดความประหม่า ลองฝึกพูดหน้ากระจก หรืออัดวิดีโอตัวเองเพื่อดูและปรับปรุงจุดที่ต้องแก้ไข รู้จักผู้ฟัง ทำความเข้าใจว่าผู้ฟังของเราเป็นใคร มีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับหัวข้อที่เราพูดมากน้อยแค่ไหน เพื่อปรับเนื้อหาและวิธีการนำเสนอให้เหมาะสม ใช้ Visual Aids อย่างมีประสิทธิภาพ สไลด์หรือสื่อประกอบอื่น ๆ ควรใช้เพื่อเสริมความเข้าใจ ไม่ใช่เพื่อให้อ่านตามตัวอักษร เน้นภาพ กราฟ หรือประเด็นสำคัญๆที่ช่วยให้ผู้ฟังเห็นภาพรวมและจดจำได้ง่ายขึ้น เตรียมพร้อมรับมือกับคำถาม คาดการณ์คำถามที่อาจเกิดขึ้น และเตรียมคำตอบไว้ล่วงหน้า หากไม่แน่ใจในคำตอบ ควรบอกตามตรง และเสนอที่จะหาข้อมูลภายหลัง ควบคุมความประหม่า ความประหม่าเป็นเรื่องปกติ เทคนิคที่ช่วยได้คือการหายใจลึกๆก่อนพูด การมองไปยังจุดใดจุดหนึ่งแทนการมองตาผู้ฟังในช่วงแรก และการโฟกัสไปที่เนื้อหามากกว่าความกังวลของตัวเอง เปิดและปิดการพูดอย่างน่าประทับใจ เริ่มต้นด้วยการทักทายที่สุภาพและดึงดูดความสนใจ อาจจะเป็นคำถาม สถิติที่น่าสนใจ หรือเรื่องราวสั้นๆ ที่เกี่ยวข้อง และปิดท้ายด้วยการสรุปประเด็นสำคัญ และกล่าวขอบคุณผู้ฟัง ข้อสำคัญที่ควรจำ อย่างมากเน้นว่าควรจำนะครับ สิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้เสมอในการพูดในที่ประชุมให้ดูดี คือการมีความมั่นใจในตัวเองและในสิ่งที่เราพูด การสื่อสารที่ชัดเจน ตรงประเด็น และการเป็นตัวของตัวเองอย่างเป็นธรรมชาติครับ ไม่มีใครคาดหวังให้เราเป็นนักพูดมืออาชีพ เพียงแค่เราเตรียมตัวให้ดี ตั้งใจสื่อสารอย่างจริงใจ และแสดงออกถึงความเคารพต่อผู้ฟัง ก็จะช่วยให้การพูดของเราประสบความสำเร็จ และสร้างความประทับใจได้ครับ หวังว่าเทคนิคและแนวทางที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ อย่าลืมนำไปปรับใช้ในการพูดครั้งต่อไปของคุณ และถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อติดตาม Podcast พัฒนาตัวเองของเราในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ